เฮ้ยเกรงใจเขาเกรงใจเขาเดินผ่านหน้าเขาเดี๋ยวเขาจะดูลิเกกัน
ก็เดี๋ยวเขาจะดูก็ไม่ได้ว่าอะไร
ไปนั่งดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่พวกเราลิเกตัวเท่าลูกหมา
โอ้โหไอ้ปากเสีย
เออเออ
ไอ้ปาก
อะไร
ไอ้ปากเสีย
เอออะไร
ปากเสีย
ดูดูมันพูดได้บอกลิเกตัวเท่าลูกหมา
เออ
เออลิเกน่ะตัวเท่ากำนันเลยนะน่ะ
ลงลงนั่งลงลง
เออเออเออ
นั่งลงลง นั่งลง นั่งลง เออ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  เออ เออ
เฮ้ย เราเว้ย
ก่อนเคยเห็น โยงา แมปแมป โดนปืนแก๊ปเข้ากกหูรูเบลอเลย
โอ้ ยพอแล้ว
โอ้ อะไรเนี่ย
นี่ งานวันเกิดมึงร้องอะไรมึงเนี่ย
เอาก็ล็อก
ไปไหนก็ไปเลยไป
เอาจะไปไหนเอ้า
ไปไหนก็ไปเลย
โอ้ มาไล่แขกผู้มีเกียรติโอ้ย อุตส่าห์มาอวยพรนี่ถ้าไม่เกรงใจการ์ดนะไม่มาหรอก
เนี่ยใคร ใครไปแจก
ฮะ
ใครไปแจกมึง
กูเก็บได้
ฮะ
โอ้ย
เวรจริงๆเลย
โอ้คบไม่ได้ไล่แขกผู้มีเกียรติอุตส่าห์มา
มีเกียรติตายมึงอะ
เออคือไม่ได้ใช่จะมาง่ายๆนะที่กูมาเนี่ยกูไม่รู้จะไปไหน
น่าเห็นใจจังเนาะ เฮ้ย
มีอะไรก็ออกมา
เออ เอาดูดูนักร้องดีกว่าพบกับจำนงปิยโชติเชิญครับ
เออ เออ โอ้ยเวรกรรม
สวัสดีครับกำนันสวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> มาช่วยวันเกิด
เออ
เผื่อวันตายไม่ได้มา
เออ
เรียกพี่ ได้
โอ้
ไหม
ยโอ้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 ย รูปร่างหน้าตาอย่างนี้จะให้เรียกพี่อีกเหรอ
ลองลองไม่ต้องสนใจ
โอ้โห
ลองลอง
ใครอะ
เฮ้ยไม่ต้องไปสนใจมันหรอก
แล้วพี่จะให้กินขนมหมื่นห้า
โอ้ ยให้กินขนมหมื่นห้าค่ารถเดือนนี้ยังไม่ได้จ่ายควาย
ไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจ
ถ้าเรียกอา ลดมา พัน
แป๊บเดียวลดเขาแล้วลดเขาแล้ว ไม่ได้อย่างคำพูดคำจา
เรียกลุงเลิกกัน
จะเลิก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 
ไม่ให้
ไม่ให้อีกแล้วไม่ให้ไม่ให้เมื่อกี้จะให้ห้าพันไม่ให้อีกแล้ว
เดี๋ยวเฮ้ยมึงบ้าป่ะมึงบ้าป่ะเนี่ย
เอาบ้าแล้ว
บ้าป่ะเนี่ย
เอ้า คนบ้าหาอะไรแข่งตัวบ้าๆอย่างนี้เรา
เฮ้ยเนี่ยเอางี้นี่งานวันเกิดเอาถ้าอยากบ้าออกไปบ้าข้างนอกเลยออกไปบ้าข้างนอกเลย
เอา ไปบ้าข้างนอก
เออ
โอ้ยแม่งพูดไม่คิด
ทำไมอ่ะ
ก็ข้างนอกเพิ่งไล่กูเข้ามาเนี่ย ทำไมเจอแต่คนอย่างนี้
โอ้โหเวรได้แพ้พี่พี่พี่ครับพี่ครับพี่ครับ
ไม่ครับอะเข็มขัดรัดอยู่เนี่ย ครับที่ไหนเอา เอาเข็มขัดออกก็ล่วงมันละ
มัน มันไม่มันไม่ใช่อย่างนั้น
เอ๊ะ สงสัย
คนกำลังใช้สมาธิร้องเพลงอยู่เห็นใจกันบ้างสิครับ
เอาสมาธิใช้ได้ไปซื้อกาแฟให้สักถ้วยสิล่ะ
เงียบเลยเงียบเงียบเลย
ไอ้เงียบๆใครอย่าไปกวนเขานะใครไปไปกวนเขานะ เดี๋ยวถ้าใครรบกวนบอกผมเดี๋ยวจัดการให้
เฮ้ยมันก็ดีเลยว่ะ
ดี
ร้องเต็มที่
เออลอง
ครับครับ
ร้องเต็มที่
เออลอง
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวจัดการเอง
ผมที่ขาวมันดังดอกอ้อ
โอ้ยก็แก่ขนาดนี้แล้วอะ
เฮ้ย
มันจะไป
มันยังไงวะน่ะ
เอ๊ะ เพ่เพ่เพ่
อะไรนะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพ่ สง
อะไรนักหนาเนี่ย
โอ้ย สงสัยจะมีเรื่องสงสัยจะมีเรื่อง
เนี่ย ไม่ต้องสงสัยหรอกมีเรื่องแล้วเนี่ย
อะไรอะ อะไรมาต่อยโอ้โหมาต่อยหลังน้ำพริก ทำคนไม่ได้มันทำหลังน้ำพริกโอ้ โอ้ย อย่าทำอย่าทำอย่าทำ
อะไรกูมึง
อะไรเนี่ยอะไรอ่ะมึงไปคุยกูไหม
บ้าเอาไปเนี่ย
เงา
เอาอย่างอื่นมาเล่นเลยเอาอย่างอื่นมาเล่นเลย
เฮ้ยอ่ะดูลิเกดีกว่าฮัลโหลโอเคดูลิเกดีกว่าคุณนาย
พูดไม่รู้เรื่อง
ไปทางนี้
เมาแล้วบ้าบ้าบอ
นี่
เฮ้ยเกรงใจเขาเกรงใจเขาเดินผ่านหน้าเขาเดินเขาจะดูลิเกกัน
เออ ก็เดี๋ยวเขาจะดูก็ไม่ได้ว่าอะไร
ไปนั่งดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่พวกเราลิเกตัวเท่าลูกหมา
โอ้โหไอ้ปากเสีย
เออเออ
ไอ้ปาก
อะไร
ไอ้ปากเสีย
ปากเสีย
ดูดูมันพูดได้บอกลิเกตัวเท่าลูกหมา
เออ
เออลิเกน่ะตัวเท่ากำนันเลยนะน่ะ
มึงอะเสียกับมัน
มานั่ง เดี๋ยวจะอวยพรให้
อวยพรมา
อะไรอ่ะ
อยากมีเรื่องไง
กูอยากนั่งมึงนั่งดิ
นั่งเลยมา
เดี๋ยวเดี๋ยวกูหายท้องเดี๋ยวเดี๋ยว
สนุกสุขกัน
โวยวายอะไรนักหนา
จัดวันเกิด
เงียบเลย
เป็นสิ่งประเสริฐสดสี
ผมน้ำหน้า
ผู้ที่กำเนิดเกิดวันนี้ พระมหาละมีเชื่อใหม่
พูดรู้เรื่องไหมเนี่ย
ขออวยพร กำนันพวงเจ้าภาพขออวยพรกำนันพวงเจ้าภาพ
ข้างนอกไหม
ให้ท่านมีลาภ
โอ้ยจังไร
จังไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวอวยพรให้ถ้าข้างล่างมันดังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆนะ
ไปข้างนอกไงเกรงใจเขาไง มึงไม่เกรงใจเขา
ขออวยพร กำนันพวงเจ้าภาพ ให้ท่านมีลาภร่ำรวย ซื้อหวยก็ให้ได้ถูกหวย
รู้เรื่องไหม
ซื้อหวยก็ให้ได้ถูกหวย
ยังยัง
เจริญร่ำรวย
ส้นตีนนี่
ส้นตีนนะ
เฮ้ยเป็นยังไงวะเนี่ยเฮ้ย
ตายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างมันดังเฮ้ย
อะไรของมึง
เฮ้ยเฮ้ยเงียบเงียบหน่อย
เฮ้ยลิเกมึงเล่นตามสบายไม่ต้องมาห่วงกู
ไม่กูกูห่วงตัวกู
จะกินสัก
เจริญร่ำรวยนา
ตั้งแต่เมื่อกี้ยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
จะคิดสิ่งไหน ให้ท่านได้สิ่งนั้น จะคิดสิ่งไหน ให้ท่านได้สิ่งนั้น
เก่งเหรอ
ให้ท่านกำนัน
โอ้ยตายโหง
ตายโหง
จะไงกูเนี่ย
เฮ้ย จริงๆไม่ได้คิดอะไรอ๋อ
ร้องดีๆร้องดี
เออเดี๋ยวอวยพรให้ ให้ครอบครัวท่าน นั้นมีสุข ให้ครอบครัวพ่อกำนัน นั้นมีสุข
พ่อแม่ไม่
มีหลานมีลูก
ไอ้ลูกกะลี
ให้เป็นกะลี
พอพอพอไปเลยไปหมดเลย ไปหมดเลย
กูไม่อยากประจานมึงกูไม่อยากประจานหรอก
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
มึง ให้กูพูดไหมล่ะ
มึงอย่าพูดอะไรแล้ว
ให้กูพูดไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนให้กูพูดไหม
ไม่
ไม่ต้อง
มึงจะพูดอะไรมึงจะพูดอะไร
แม่มึงอะเป็นกะหรี่
โอ้โห ไปไกล
ขนาดกำนันนี่ยังเคยเที่ยวแม่มึงเลย กี่ครั้ง
ไม่ใช่
เว้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นจำผิดจำผิด
พอพอ
อะไร
อันนั้นกิ๊กพ่อกู
พอพอพอ เอางี้ดีกว่า เอางี้เอางี้ไม่เลิกล้มแล้ว
ไปไป
เอาไม่จัดอีกแล้ววันวันนี้ไม่จัดไง
เลิก เลิก ไม่จัดแล้วไว้จัดปีหน้าดีกว่าเอาไว้แค่นี้ดีกว่าสวัสดีครับฮัลโหล
เอา